ทานให้อร่อยนะจ๊ะ
ฉันจะซื้อที่ตรงนี้ใครขวางทำลายให้หมด
ได้ค่ะลูกพี่
เอาอะไรดีจ๊ะพี่
ไม่เอาอะไรทั้งนั้นเว้ย
เฮ้ย เฮ้ย จะเอาไปไหน
ไป
อย่า
เก็บหลานนี้ให้หมด ลูกพี่กูจะซื้อที่ตรงนี้เว้ย
แกเป็นใคร พังร้านฉันทำไม
ฉันเอง
จะรวยมาจากไหนก็ทำงี้ไม่ได้นะเว้ย ของซื้อของขายอะทำงี้ได้ไงวะ
ถูกต้องพวกเราไม่สนับสนุนความรุนแรง
อืม แซ่บดีนี่ รสมือไม่ธรรมดา ฉันต้องการที่ตรงนี้ ร้านนี้ แล้วก็ พ่อค้าคนนี้ด้วย
ได้ค่ะลูกพี่
เอาเลยค่ะอย่าไปยอมพี่หนุ่ม
ติ๋ม
อืม ตำอร่อยก็ยังตัวหอมอีก ฉันจะให้โอกาสแกเป็นครั้งสุดท้าย แกต้องมาแข่งโชว์เพลงลูกทุ่งกับฉัน ถ้าแม่ยกเชียร์แกมากกว่า ฉันจะยอมปล่อยที่ตรงนี้ไปก็ได้ แต่ถ้าแกแพ้ ทั้งที่ดิน ทั้งร้านส้มตำ รวมถึงทั้งแก ต้องเป็นของฉันแต่เพียงผู้เดียว <laughs>